สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Infinix GT30 เครื่องศูนย์ไทยกับมือถือ Gaming Phone ที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Infinix ในปี 2025 ตัวนี้กับงบ 6,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์ที่พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ มาดูว่าในการแกะกล่องครั้งแรก และการสัมผัสครั้งแรกของเจ้าตัว Infinix GT30 จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือในการดีไซน์ของตัวกล่องนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก ตัวนี้จะมีตัว GT Trigger หรือว่าปุ่ม LR บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องให้เรามาเรียบร้อยด้วย ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมากกับหน้าจอ 6.78 นิ้ว หน้าจอ AMOLED Display หน้าจอ 144 Hz กับความคมชัดคือ 1.5K ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงครับ ตัวนี้พร้อมด้วยแบตให้มา 5,500 มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge 45 วัตต์ ในการ support เครือข่าย 5G 4.5G 4G 3G 2G คือการ support เครือข่ายได้ทุกเครือข่าย ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ กับ CPU ที่มีความเร็วความแรงเล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงแน่นอน กับ CPU MediaTek Dimensity 7400 5G นะครับผมตัวนี้พร้อมด้วย Infinix AI ให้เรามาด้วยถือว่าสเปคจัดเต็มจริงครับ กล้องหลังให้มากับกล้องหลังที่มีความคมชัด 60 พิกเซลแล้วก็ultra wide 8 ล้าน แล้วก็กล้องหน้า 13 ล้านนะครับ มาดูว่าตัวนี้ในการสัมผัสครั้งแรกของพี่จะเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกตื่นเต้นมากกับการแกะกล่องของเจ้าตัว GT 30 นะครับ พี่ของการแกะกล่องตัวนี้นะครับ นี่มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รู้ว่าตัวนี้สเปคให้มาเป็น gaming phone ที่คุ้มจริงครับ ดีไซน์ก็สวยนะครับผมนี่พี่ขอทำการแกะกล่องเลยนะครับ มาดูว่าตัวเครื่องในการดีไซน์เป็นอย่างไรบ้าง แกะกล่องมาก็จะมีคำว่า Infinix GT 30 ครับ GT แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Infinix AI ให้เรามาด้วยนะครับ บอกเลยว่า work มากครับ ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ packaging ของเจ้าตัว GT 30 จริงครับ อันนี้ขอชื่นชมนะครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าดูดีมากกับตัวกล่องนะครับ แล้วก็ในการ support กับตัว frame rate ของตัวเกม ซึ่ง support ได้เยอะมากกับตัวที่รองรับตัว frame rate สูงถึง 120 เฟรมสำหรับ packaging ในการดีไซน์ของตัวกล่องก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับ ตัวนี้ในการ support ของตัวเกม ซึ่งสามารถ support ตัว frame rate สูงสุดก็คือ 120 เฟรมไม่จะเป็นเกมตัว Free Fire หรือว่า ROV และเกมต่างๆถือว่า support ได้เยอะจริงผมตัวนี้กับ GT 30 นะครับ มาดูว่าตัวเครื่องในการดีไซน์เป็นอย่างไรบ้างในการออกแบบนะครับ ซึ่งพีขอการแกะดูตัวเครื่องเลยนะครับ นี่ packaging ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก แกะออกมาก็จะเจอตัวเคสผมด้านหน้าของตัว packaging ก็คือเป็นเคสครับผม ซึ่งเป็นเคสใสผมตัวนี้ ซึ่งโชว์ body ของตัวเครื่องออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ เป็นเคสที่ดูดีมาก ผิวสัมผัส feeling ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรนะครับนี่ครับผม อันนี้คือตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องจะบอกว่าเขียนเป็นแบบ Infinix GT นะครับผมเดี๋ยว GT 30 Infinix AI ตามแบบของหน้ากล่องเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มี GT Trigger ผมในการใช้งานในการควบคุมปุ่ม LR นะครับ พี่ขอทำการดูตัวเครื่องเลยนะครับ เนี่ยคือบอกเลยว่าเพิ่งแกะออกมาตัวเครื่องมีความสวยงามจริงครับ น้ำหนักถือว่ากำลังพอเหมาะพอควรจริงครับ ตัวนี้มาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรอีกนะครับ นี่มีหัวชาร์จ ซึ่งเป็นหัวชาร์จที่สามารถ support ในการ fast charge สูงสุดก็คือ 45 วัตต์ผมให้เรามาก็ถือว่าทำออกมาได้เพียงพอจริงครับ พร้อมด้วยตัวอุปกรณ์เสริมนี้ให้เรามาก็คือเป็นตัวสายชาร์จครับผมเป็นพอร์ต Type A to C ให้เรามาในการ fast charge สูงสุดก็คือ 45 วัตต์นะครับ บอกเลยว่า work จริงครับ มาดูว่าเฮ้ยตัวเครื่องในการดีไซน์ของตัวนี้เป็นอย่างไรมาครับผมตัวนี้รู้สึกตื่นเต้นมากในการแกะกล่องตัว GT 30 ครั้งนี้ครับ พี่ขอทำการแกะออกมาเลยนะครับ มาดูว่าตัวเครื่องจะเป็นการดีไซน์ที่อย่างไรบ้างนะครับ โห ดีไซน์ตรงขอบถือว่ามีความสวยงามจริงครับ เก็บ detail ของตัว body ได้อย่างลงตัวอันนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย มีความสวยงามจริงครับนี่ อันนี้คือปุ่ม trigger นะ มีปุ่ม trigger บริเวณด้านข้างให้เรามาเรียบร้อยถือว่าดูดีมากกับตัวปุ่ม trigger ตัวนี้นะครับ ถือว่า work มากคุ้มจริงนะ กับงบ 6,999 บาทนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ถือว่าดูดีพอสมควรเลยนะครับ ผมนี้ สุดจริงครับ โหให้มาถือว่าเพียงพอมาก ความบาง 7.99 มิลลิเมตรกับตัวน้ำหนักให้มา 188 กรัมนะครับผมตัวนี้นะ มาดูว่าในการดีไซน์ของตัวด้านหลังของเจ้าตัว GT 30 นะครับบอกเลยว่าดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ เก็บ detail ของตัวฝาหลังได้อย่างลงตัวอันนี้ขอชื่นชมในการออกแบบตัวดีไซน์ ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพีชอบในการดีไซน์มากบอกเลยว่าผิวสัมผัส feeling ของด้านหลังทำออกมาได้ สมบูรณ์แบบจริงครับ มีความสวยงามมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่บอกเลยว่า work มากผม แล้วก็การจัดวางตำแหน่งของตัวเลนส์กล้องก็ถือว่าจัดวางตำแหน่งได้อย่างสวยสดงดงามจริงครับ ถือว่าเป็นมือถือที่body เบา แล้วก็ตัวนี้ให้มาความบางก็จับแล้วเข้ากับตัวรูปลักษณ์ของมือเรามากนะครับผมอันนี้พี่ขอชื่นชมเลยนะครับ นี่อันนี้คือในการดีไซน์นะครับ ให้เรามากับลำโพง 2 ตัวเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้มีปุ่ม power มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมพี่ขอการเปิดเครื่องเลยนะครับ ผมในการกดเปิดเครื่องนะครับ นี่ กดที่ปุ่ม power ค้างไว้ ก็จะเขียนคำว่า Infinix ก็มีคำว่า Android ขึ้นนะครับผมตัวนี้ ซึ่งนี่เป็นตัว Android เวอร์ชัน15 นะครับ ถือว่าเป็น Android ที่ใช้กับตัว GT 30 โดยเฉพาะเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้มานะครับผมกับแรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกนะครับ กับความจุ 256 กิกนะครับ บอกเลยว่าหน้าจอสีสันถือว่ามีความสวยงามจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมตัวหน้าจอเลย ซึ่งเป็นการเปิดเครื่องครั้งแรกของ GT 30 รู้สึกว่าหน้าจอ AMOLED สีสันถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ มีความสวยงามของตัวจอจริงครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าดูดีมาก แล้วก็กล้องหลังให้มาเป็นเลนส์ของ Sony ด้วยนะครับ กับความคมชัด 64ล้านพิกเซลนะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไร โหหน้าจอ touch ดีมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมนะครับผมในการ touch นี่เราก็เลือกเวอร์ชันเป็นภาษาไทยเพราะว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับดังนั้นก็รองรับผมแน่นอนนะครับ นี่พี่กดถัดไปเลย ถือว่าในการ Connect คือง่ายจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในการ Connect ของตัวนี้นะครับ Support Wi-Fi 2.4 และ Wi-Fi 5 ตัวนี้สามารถทำการ Support ได้หลากหลายรูปแบบจริงครับ พี่ขอชื่นชมเลยนะผมตัวนี้ พร้อมด้วยตัวแรมให้มาเป็นแรมตัว LPDDR 5X ด้วยนะครับ ผมพี่ก็กดข้ามไปเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ถือว่าเฮ้ยหน้าจอ touch กดมีความ smooth จริงครับ สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนลายมือที่บริเวณหน้าจอของตัวเครื่องได้ หรือว่าการสแกนใบหน้าโดยการปลดล็อกโดยกล้องหน้า ก็มีผมให้เรามา ถือว่าตัวนี้จบครบจริงครับ โห connect ง่ายมากอันนี้พี่ขอชื่นชมในการ connect นะครับ บอกเลยว่าใช้งานมาตัวนี้ Infinix GT 30 เพราะว่าพี่เคยสัมผัสตั้งแต่ GT 30 Pro มา ถือว่า ROM ทำออกมาได้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีการนำทางของระบบครับ มีการนำทางแบบท่าทางแล้วก็แบบปุ่มตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ นี่เราก็เข้าไปยังหน้าจอของตัว Home ของตัว XOS from GT นะครับของตัว Infinix ผมมาดูว่าตัวนี้หน้าจอจะสีสันอย่างไร บอกเลยว่าหน้าจอสีสันมีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพีชอบมากกับตัวหน้าจอถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมตัว Infinix ที่ทำตัวนี้ออกมาได้ลงตัวมาก ถือว่าหน้าจอออกมาสู้แสงได้สุดยอดจริงครับ ดู เกรดของหน้าจออ่ะมีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลย อันนี้พี่ขอชื่นชมในการสู้แสงสูงสุดผมคือ 4,500 นินเลยนะครับผมในการความสว่างสู้แสง ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้ด้านบนก็จะมี IR หรือว่า Remote Control ในการควบคุมผมในการเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะผมเป็นรีโมทได้ ถือว่าสุดจริงครับ แล้วก็ตัวแบตให้มา 5,500 มิลลิแอมป์มีการชาร์จด้วยกัน 3 หมวดนะครับผมนี้ก็คือเป็นชาร์จที่ Hyper Charge แล้วก็การชาร์จที่เป็น Smart Charge แล้วก็การชาร์จที่การประหยัดพลังงานความร้อนก็มีด้วย ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงครับ ซึ่งพีชอบหน้าจอหน้าจอ 144 เฮิรตซ์บอกเลยว่ามีความ smooth จริงครับ ตัวนี้อันนี้พี่ขออย่างเลยว่าหน้าจอดูดีจริงครับ แล้วก็ support กับตัว TUV ในการใช้งานตัวหน้าจอลดแสงสีฟ้าต่ำลดแสงไร้ซึ่งแสงกระพริบตัวนี้ก็มีให้เราผมเรียบร้อยนะครับ ถือว่า work มาก ซึ่งพีชอบผิวสัมผัสของหน้าจอมาก ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ นี่อันนี้คือตัวที่เป็นสเปคของตัวนี้นะ เป็น Android 15 กับตัว CPU Dimensity 7400 5G กับแรม8 กิกสามารถเพิ่มแรมพัดอีก3 กิกได้ 5 กิกได้ 8 กิกได้ รวมสุดคือ 16 กิกนะครับผมตัวนี้พร้อมกับตัวนี้กล้องหลังมีตัว ultra wide 8 ล้านด้วย แล้วก็กล้องหลังให้มาเป็นเลนส์ normal ให้มา64 ล้านเลนส์จาก Sony นะครับผมแล้วก็กล้องหน้า 13 ล้าน ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงครับนี่ touch กดง่ายมากอันนี้พี่ขอชื่นชมในการ touch นะครับ แล้วก็สามารถแชร์ hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่นของผมก็ได้นะครับ แล้วก็มี Infinix AI ให้เรามาเยอะมากนะครับ บอกเลยว่า Infinix GT 30 ถือว่ามือถือที่เพียงพอมากในการใช้งานนะครับ นี่มีตัวช่วยในการโทร ตัวช่วยในการแปล ตัวช่วยด้านโซเชียล ตัวช่วยในการโทรด้วย ถือว่าเยอะจริงครับ กับตัว Infinix จัดเต็มมาก เหมือนกับเจ้าตัว GT 30 Pro เลย ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมเลยนะครับ แล้วก็มีการแสดงผลของความสว่างให้เรามาทีมสว่างแล้วก็ทีมมืดนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ ตัวนี้นะครับ นี่บอกเลยว่า work มากครับ แล้วก็มีการใช้ตัวอัตรา refresh ปรับเป็นมาตรฐานปรับเป็นสูง 144 Hz ตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อย ถือว่าทำสเปคออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า work มากกับเป็นมือที่ดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานจาก Infinix จริงครับผมตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษตัวนี้ให้เรามานะครับผมกับตัว Dynamic Bar ก็มีนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการใช้หน้าต่างลอยในการแบ่งหน้าจอ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันให้เรามาเรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็มีตัว booster นอกอาคารด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดเกมให้เรามาถือว่าเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีโหมดตัว X Clone ในการโคลนแอปพลิเคชัน ตัวนี้ก็มีให้เราเพียบพร้อมนะครับ บอกเลยว่าฟังก์ชันเยอะจริงผมแล้วก็มีตัวนี้นี่ผม GT Trigger ผมหรือว่าปุ่ม LR บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องในการกดปุ่มแทนในการกดปุ่มเหมือนเปรียบเสมือนจอยเกมนะครับ ตัวนี้ก็มีให้เราด้วย ถือว่าดูดีมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวคลื่นแสงเชิงกลก็คือการไฟแสดงผลด้านหลังของตัวเครื่องถือว่าทำออกมามีความสวยงามจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในการแสดงผลหมวดนี้ผมนี่ครับ มีหมวดตัวหายใจดูดีมากครับผมกับไฟแล้วก็ในการดีไซน์ของด้านหลัง ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมากผมแล้วก็มีตัวผมดาวตกด้วยนะครับ ดูดีมากกับตัวไฟด้านหลังครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work มาก ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควร ถือว่าเอฟเฟกไฟให้เรามาเยอะมากนะครับผมตัวนี้อันนี้ขอชื่นชมตัว Infinix GT 30 ผมทำตัวมือถือออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับนี่อันนี้คือหน้าจอนะครับ ถือว่าสีสันมีความสวยงามพอสมควรเลยนะครับ นี่ ดูดีอ่ะโหหน้าจอ touch ดีมากนี้พี่ขอชื่นชมตัวหน้าจอ มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างกับกล้องหลังเลนส์ของ Sony 64 ล้านพิกเซลนะครับ พี่ผมจะขอทำการถ่ายรูปเลยนะครับ นี่กดชัตเตอร์เลย ถือว่ากดชัตเตอร์ง่ายมาก ultra wide ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอนะ 8 ล้านนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่กล้อง normal ก็ถือว่ามีความคมชัด ถ่ายได้ง่ายมาก โห ถือว่ากล้องทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงครับ ตัวนี้กับกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าผม กล้องหน้าโห กล้องหน้าสีสันหมดเลยว่าทำออกมาได้ดีมาก อันนี้ขอชื่นชมตัวกล้องหน้าเลยครับ ชัดมากเลยอ่ะ บอกเลยว่า work มากกับตัวฟังก์ชันของตัวกล้อง มีการถ่ายวิดีโอตัวนี้สามารถถ่ายเป็น 4K 30 frame rate ได้ แล้วก็ถ่าย Vlog ก็มีให้เราด้วยผม ถือว่าฟังก์ชันตัวนี้ให้เรามาเยอะจริงครับ นี่มี AI Cam มีรูปภาพบุคคลนะครับผม แล้วก็มีหมวดภาพในที่มืดก็มี แล้วก็มีหมวดเพิ่มเติมให้เราเยอะมาก มี Slow Motion มี Time Lapse วิดีโอคู่ Sky Shot มืออาชีพ Panorama แล้วก็ตัว macro ขั้นสูง แล้วก็เอกสารตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยด้วย แล้วก็ตัวนี้มี AI Gallery ให้เรามาด้วย ถือว่าเป็นกล้องหน้าที่บอกว่าคุณภาพให้มาดีพอสมควรเลย สีสันมีความสวยงามจริงครับ อันนี้พีขอชื่นชมกับตัวสเปคของตัวกล้อง ถือว่าเป็นมือถือ gaming phone ที่กล้องให้มาจัดเต็มมากครับ นี่สีสันมีความสวยงามจริง ตั้งแต่เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ normal ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรอันนี้พี่ขอชื่นชมตัว Infinix GT 30 เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า work จริงครับตัวนี้นะครับ นี่หน้าจอก็สวยแล้วก็แบ่งหน้าจอก็ได้ คนแอปก็ได้ให้เรามาถือว่าเยอะแยะมากมาย มีความ smooth จริงครับ ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริง ดูดี เป็นการแกะกล่องที่พี่รู้สึกว่า happy กับตัวนี้จริงครับ เป็นมือที่ดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานจริงจาก Infinix นะผมในปี 2025 เล่นเกมบอกเลยว่าจัดเต็มจริง เพราะว่าพี่เคยสัมผัสกับ CPU จากค่าย MediaTek มาคือ Dimensity 7400 ตัวนี้มาบอกเลยว่าเล่นเกมทุกเกมปรับสูงสุดในการจัดการพลังงานความร้อน แล้วก็จัดการ frame rate ตัวนี้ทำออกมาบอกเลยว่า work มากสับ CPU ตัวนี้ผมสับตัว GT 30 ในการแกะกล่องครั้งนี้ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่โคตรประทับใจเลยผมรู้สึกว่าน่าใช้งานแล้วก็ดูดีจริงกับมือถือที่ฟังก์ชันครบ รอชมคลิปเต็มในการรีวิวที่ช่อง PrePlay ได้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ